สวัสดีครับผม พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง ปีหกหกครับ ปีใหม่ก็มาต่อนกคือเก่าครับ กับเซียนล่องครับนี่
ครับสวัสดีครับ
มาสองคนโดนแล้วบ่ได้ไป เซียนล่องใส่ไว้นี่ครับพี่น้อง นกปากกือเขาเรียบร้อยแล้วครับ เจ้านมเปี้ยวประเดิมหลังจากย้ายค่าย ชื่อเก่าเพิ่นก็คือเจ้าเพชรนครโดครับ ไปอยู่ลำเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนชื่อออกมาเป็นเจ้านมเปี้ยว เอาวันนี้สิได้ไปเอาแล้วครับ ออกมาเที่ยง หลังจากเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเรียบร้อย <laughs> นะครับ ปีใหม่นี่ครับ ใส่ไว้ต้นนี่ครับนี่ก็ไม้ก็อยู่ข้างโรงเรียนชุมชนบางท่องครับ ไม้อยู่ข้างโรงเรียนชุมชนบางท่องปลดล็อกให้เพิ่นแล้วครับ เอาเดี๋ยวให้เซียนล่องไปเอาครับผม เอาเอานกลงมาเลยเด้อไปแล้วครับเจ้าของเพิ่นหลังจากบ่ได้ออกมาน้ำโดนครับค่าเฮียนหนังสือพี่น้องทุนยางลัดป่าลัดหยังไปพุ่นครับบ่ได้โดนแล้ว โอ้ยเพิ่นค่าเฮียนหนังสือบ่ได้มาพามามื้อนี้ทีแรกว่าสิบ่พามาดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่ามื้ออื่นผมก็สิได้ไปโรงเรียนแล้วพาผมไปแหน่ว่าซั่นก็เลยพามาหมายนี่ครับโดนแล้วบ่ได้มาพี่น้องข้างโรงเรียนชุมชนวังทองตำบลวังทองอำเภอบันดุงอุดรครับ เอาล่อเพิ่นเอานกมาก่อนเนาะนะครับมันๆครับล่มล่มอยู่ห่างล่มแห้งล่มคอยครับ เป็นบางช่วงสภาพก็แห้งแล้งตามยามแล้งแล้วพี่น้อง เริ่มศักราชปีหกหกนะครับเซียนล่องจัดแต้มแล้วพี่น้องเปิดศักราชปีหกหกเซียนล่องจัดแต้มอืมกำลังมาครับหมันหมานเจ้านมเปี้ยวประเดิมซื้อไหม เอาพี่น้องนี่ เฉลยเจ้านมเปี้ยวครับของเซียนล่องครับ
แต่บุญงามผมเลยเว้ย
ฮะ
แต่บุญงามผมได้
คนแจกมนงามพร้อมบ่
เนี่ย
เอาเขาแบบบ่ให้ซุ่มให้เสียงคือเก่าครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดนกก่อนพี่น้อง นี่ครับ เจ้าเพชรนครโดอยากขึ้นแน่พี่น้อง นางอยู่ห่มครับ นี่เฉลยเพิ่น ห้องออกออกอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเสียงหยังครับ เอาใส่มึงดูมัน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 ขันบ่มันสูบ่ กำขานบ้างดู เอาบ่ลูก
เอาวะ
เอาบ่ลูกเอา ยกโป้แน่ได้แต้ม เยี่ยมเอ้ยกล้องกับบ่แกล้งครับเอา
เยี่ยมครับ มันมันครับ
เออมันมาแล้วเสี้ยนล่องพี่น้องเอ้ยประเดิมใช้ปีไม่พอดีหกหกครับ เอาเข้าถุงเขียว
ข้ามใกล้ได้หรอเว้ย
ดากมันทีบ่
โอ้ห่าง
เอาเอาไปก่อน ฮะ
โอ้เห็นบอก
พักกินเงียเสยครับเพิ่น มานมานแล้วครับผม เจ้านมเปี้ยว ลกขนปีกออกมาแล้วจักเส้นสองเส้นแนวขึ้นวัดขึ้นป่า <laughs> โอ้ขึ้น บ่ผิด
จังลกอะไรหรอ
สภาพย่ำแรงกับแบบนี้แหละครับ